นะครับ ได้บรรยากาศครอบครัวจริงๆ นะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนแก่ทั้งอะไรต่างๆ นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ และก็นี่ก็คือผลพวงของการออมทรัพย์ของเรานะครับ ที่เกิดเหตุเกิดที่บ้านป่าไผ่
นางแสงวันบุญมากเจ้า
หมู่ที่ 3 ตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นางสุนีอินตนิ
ยอดปันผลทั้งหมด 200,000 กว่าบาทนะครับ แบ่งไว้ 5% สำหรับกรรมการนะครับ กรรมการก็จะเอาไว้ไปดูงานนะครับ 3 วันนะ
เลขที่ 72 เรียบร้อยแล้วเจ้า โอ้โห ขอบคุณเจ้า 70 34 34 34 อ๋อ จับพอดี 43 เจ้า เลขที่ 43
บัวผันชมพู
บัวผันชมพูเจ้า เบอร์ 24 เจ้า เบอร์ 24 24 ได้ตี้ขูดบ่าก้อยเต้ ยกนี่ก่อน
เอาไปตำส้มขายเลยยายเนอะ รวยกันนะ
แต่เมื่อกี้นี่เบอร์ 52 มันแม่นเป็น 50 ได้ละเนอะ 52 52 นางนี่
โอ้ ยาล้างจานน่ะดีที่สุดอะ
53
ขอเดี๋ยวมาเชียร์เขาด้วยน้ำยาล้างจานหน่อย
50 อย่างเนี้ย
51 52 52 โอ้ ได้แก้วเหล้า 12 12 12 อ๋อ จกนี่ก่อนลูก จกนี่ก่อน
แม่ได้จองไม่ได้จ่ายแล้วแก้วนะ
เออ อย่าเมาเอาแก้ว เลขที่ 64 เจ้า ไปเลยลูก 53 โอ้ มาจากอันนี้คือ
อันนี้ไม่ใช่นะ
กัน
ได้กระเป๋าดำ
นางจันทร์
จบแล้ว เอาอย่าง เอาเสื้อ
จะเอาอย่างเขากระเป๋า
ของแน่ของนั่นน่ะ เที่ยวโลกดิ
61
6 38 วันนี้รางวัลเรามีอยู่70รางวัลนะเจ้า38อ๋อได้แก้วเบียร์เจ้านี่ก็ลูก เลขที่40นั่นจ้า แล้วมันจะเข้าแบบ
จับจับจับกัน หมายเลข0
ศูนย์เจ้าไม่กันได้ศูนย์ไม่กันยกนี้ก่อนเจ้าเจ้าเสียใจก็ได้ศูนย์นี่ไปเลย เลขที่22เจ้า 4มีสำลีเจ็ดนะ
กระเป๋ากะ ได้น้ำยาล้าง
64เอาน้ำยาล้างจานก็ยกไปยก
เจ้าเชิญ